จริงอยู่ว่า รัฐธรรมนูญปีหกสิบของคสช.เนี่ยก็เขียนไว้ว่า คำวินิจฉัยหรือคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผูกพันทุกองค์กร ทุกองค์กรเลยไม่ว่าจะชาวบ้านร้านตลาดจนกระทั่งถึงศาลยุติธรรมถึงใครก็ตาม สภาสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือรัฐ รัฐบาล แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่พึงเข้าใจไว้อย่างชัดเจนว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่จะผูกพันองค์กรต่างๆได้เนี่ย จะต้องเป็นคำวินิจฉัยที่ถูกต้องและชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ คุณวินิจฉัย คุณสั่งอะไรมาก็ตามแล้วมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือว่าไม่เป็นไปตามอำนาจที่รัฐธรรมนูญให้คุณไว้เนี่ย คุณไม่มีอำนาจ เราไปเปิดรัฐธรรมนูญดูก็ได้ว่าเขามีอำนาจแค่ไหนอย่างไร
อืม
ถ้า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไปสั่ง ให้ศาลยุติธรรม คิดหรือเขียนหรือพูดหรือตัดสินในคดีลักทรัพย์รับของโจร มันไม่ชอบ
อืม
อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปเลยอยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ว่า แม้รัฐธรรมนูญปีหกสิบซึ่งสร้างขึ้นโดยคณะเผด็จการทหารเนี่ย จะเขียนอย่างไรก็ตาม มันมีบริบทของความยุติธรรมที่เป็น ปรัชญาทางกฎหมายอยู่แล้วว่า คุณเขียนยังไงคุณก็หลบไม่ได้
อืม
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่จะผูกพันองค์กรต่างๆได้ต้องเป็นคำวินิจฉัยที่ชอบด้วยกฎหมาย
อืมครับแต่ทีนี้ใครจะเป็นคนชี้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วครับ
คือคือเราอย่าไปตันตรงนี้ว่าใครจะไปชี้นะเอาเอาตรงนี้ก่อนมันมีเดี๋ยวจะมีคำตอบที่สอง ว่า ว่ายังไง
อืม
แต่ต้องบอกก่อนนะถ้ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย เอาให้คุณจอมหรือท่านผู้ฟังทุกคนเข้าใจ ชัดๆก่อน สมมุติบังเอิญเนี่ย กฎหมายของเผด็จการเขาเขียนไว้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีมติจะต้องเป็นเสียงข้างมาก ปรากฏว่านั้นมาสามคน จากเก้าคนและลงมติในเรื่องอะไรก็ตาม สามต่อศูนย์เนี่ย มันไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวค่อยไปสู่คำตอบว่าใครจะชี้ขาดว่ามันถูกหรือไม่ถูก หรือ ศาลรัฐธรรมนูญไปสั่งในสิ่งที่ตัวเองไม่มีอำนาจ
อืม
มันก็ทำไม่ได้
อืม
ถึงแม้ว่าจะมาครบเก้าคน
อืม
อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ต้องต้องดูก่อนต้อง ถ้าทำผิด ฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตได้ เช่นกระทำการคือคืองี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นเจ้าพนักงานในการยุติธรรม เราก็กลับไปดูในประมวลกฎหมายอาญาว่าด้วยการกระทำของเจ้าพนักงานในการยุติธรรม กระทำการโดยรู้ว่าตนไม่มีอำนาจเป็นความผิด มีโทษประหารชีวิตโทษห้าปีสิบปีก็ว่าไป ก็ขึ้นอยู่กับศาลอาญาทุจริต
อืม
จะเป็นคนพิจารณาซึ่งเราก็ต้องไปฟ้องในในคดีที่ว่าเป็นเจ้าพนักงานเพราะคดีเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราเนี้ย มันขึ้นอยู่กับศาลอาญาทุจริต
อืม
ทางออกมีครับแน่นอนอันอันนี้เราพูดแบบนักกฎหมายนะ
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งความจริงเราลากรถถังมามันก็จบแล้ว
<laughs> ครับ โอเค
แต่คราวนี้ถ้าเราพูดในฐานะนักกฎหมายซึ่งเป็นคนที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยนะ
อืม
เราก็จะสามารถพูดได้ว่า ถ้าคุณตัดสินคดีความโดยคุณรู้ว่าไม่มีอำนาจ คุณผิดนะ
อืม
อันนี้ง่ายๆก่อน
ครับ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีรากฐานมาอย่างนี้ครับว่า จริงๆไม่จำเป็นต้องรอศาลอาญาทุจริตก็ได้ในความเห็นผมนะ
อืม
สภานิติบัญญัติคือสภาผู้แทนราษฎรก็สามารถดำเนินการต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ อาจจะปปชสั่งปลดหรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปเพราะว่าอย่างนี้ครับ
อืม
จริงๆแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นเพียงองค์กร หนึ่ง ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ของของคสชนะ หาใช่อำนาจอธิปไตย ในสามประเด็น
ใช่ครับใช่
ตุลาการบริหารและแล้วก็นิติบัญญัติ
อืม
เพราะฉะนั้น ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าหากใช้อำนาจ โดยไม่มีอำนาจและเป็นการ ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายมีความผิดแน่นอน
อืมอืมอืม
อันนี้เราพูดพูดพูดในแง่ของว่าอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะไม่ได้พูดในคดีนี้เขาผิดหรือไม่ผิดนะผมยังไม่ได้วิจารณ์เพราะว่า ผมเองก็กลัวว่าท่านขู่ไว้ว่าใครไปวิจารณ์แล้วเดี๋ยวจะติดคุกติดตาราง
อืม
ก็เลย ใช้คำพูดว่าศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่อาจจะไม่ใช่ชุดของท่านก็ได้
อืมอืมเข้าใจ
แต่จะพูดให้ฟัง
อืม
อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญในคดีนี้เนี่ย ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบเก้า
อืม
ของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
อืม
ซึ่งพวกท่านเองร่างกันมาทั้งนั้นแหละ
อืม
เขาให้อำนาจว่า ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำการดังกล่าวได้ แค่นั้นเองนะ เลิกการกระทำดังกล่าวได้แค่นั้นเองนะ
อืม
ไม่ได้แปลว่าท่านจะไปสั่งให้เลิกการกระทำในอนาคตได้อันนี้ความเห็นผมนะ
ครับ อืม
ถ้าอย่างนั้นก็ท่านก็มีอำนาจที่ไปสั่งว่าอีกยี่สิบปีก็ห้ามทำก็ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ ใช้อำนาจ question mark ว่าท่านได้ใช้อำนาจเกินกว่ามาตรา สี่สิบเก้า ที่ท่านมีอำนาจหรือเปล่า
อืม
จริงๆมันมีข้อเท็จจริงอีกเยอะ ในคดีดังกล่าวนี้ว่า
ใช่ อืม
ไอ้คนที่จะมาร้องเนี่ยมันต้องไปร้องอัยการสูงสุดก่อน
อืม
แล้วก็ให้อำนาจแค่ว่าถ้าหากศาลและอัยการสูงสุด มีคำสั่งไม่รับดำเนินการ หรือไม่ดำเนินการภายในสิบห้าวัน แต่ว่าตามข้อเท็จจริงเนี่ยอัยการสูงสุดยังไม่มีคำสั่งไม่รับดำเนินการนะเขารับแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาต่างๆอยู่แล้ว แปลว่าอะไรแปลว่าเขาดำเนินการและรับดำเนินการแล้ว ภายในสิบห้าวันด้วยนับตั้งแต่ไอ้คนร้องไปร้องอ่ะ
ครับ
และศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยเรื่องนี้ได้อย่างไร
อืม
อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึง ไอ้ถึงถึงถึงการวินิจฉัยเหตุผลซึ่งมัน ซึ่งซึ่งซึ่งประชาชนอาจจะ บางคนอาจจะเห็นว่าดีบางคนอาจจะเห็นว่าไม่เห็นด้วย เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ศาสตราจารย์ท่านขู่ไว้ว่าคำวินิจฉัยของท่านเนี่ย ก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะก็ก็เป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วว่า บางคนอาจจะเห็นว่าดีงามบางคนอาจจะเห็นว่าเลอะเทอะเนี่ยนะ แต่ว่า ท่านรับไปได้ยังไง
อืมครับ
และแถมท่านมีคำสั่งห้ามดำเนินการ
อืม
คือให้หยุดแต่มันใช้ได้
อืม
แต่ว่าไอ้การกระทำแบบนี้เนี่ย มันก็มี question mark ที่ถามมาว่า แล้วตกลง ท่านใช้สิทธิ์เกินอำนาจที่มาตรา สี่สิบเก้า ให้หรือเปล่า
มันเหมือนกับ อำนาจอำนาจอธิปไตยเรามีสามด้านนี้นะครับนิติบัญญัติ ตุลาการแล้วก็บริหารนะครับ ขณะนี้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ซึ่งเป็นอำนาจฝ่ายตุลาการเนี่ยกำลังวิ่งค่อมเลนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มาเบียด รถฝั่ง ของ ฝ่ายนิติบัญญัตินะฮะให้ต้องตกขอบไปอยู่ท้ายๆหรือว่าไม่สามารถวิ่งหรือทำงานได้ในระบบ
ครับ
การถ่วงดุลอำนาจของอธิปไตยสามด้านนะครับ
ครับ
หมายความว่าไงหมายความว่า จริงๆไอ้การแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันคือการแก้กฎหมาย และกฎหมายเนี่ยเทียบเท่าแค่พระราชบัญญัติ
อืม อืม
นะครับคือประมวลกฎหมาย อาญา
อืม
นะครับ
ครับ
มันจึงเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรเป็นหน้าที่ของสส
อืม
ที่เขาจะแก้ไขเพิ่มเติมตัดออกยกเลิก เพราะเพราะอันนี้เป็นเป็นอำนาจนิติบัญญัติโดยตรงนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมายเป็นหน้าที่นะครับ ดังนั้นคุณสังเกตได้เลยว่า ศาลรัฐธรรมนูญเขาใช้คำว่าอะไรรู้ไหมฮะ สิทธิเสรีภาพ
อ่า
คือคือใช้คำนี้ก็ผิดแล้ว
อืม
นึกออกไหมครับ
ครับ
สสเขาไม่ได้ใช้สิทธิเสรีภาพใดๆนะครับเขาใช้อำนาจหน้าที่ของเขา ที่จะแก้ไขกฎหมายเสนอกฎหมายและก็เป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองด้วยที่จะมีนโยบาย
อืม อืม
นะครับ
ครับ
เสนอต่อประชาชนแล้วก็ไปแก้ไขอันนี้ประการที่หนึ่งเราเห็นความผิดปกติแล้ว
ครับ
นะครับ และอันที่จริงเนี่ยนะครับพอเข้าสู่กระบวนการทางนิติบัญญัติ ในรัฐสภาเนี่ย มันก็มีกระบวนการมีขั้นตอน
อืม
วาระหนึ่งวาระสองวาระสาม ผ่านการพิจารณาของสภาแล้วเนี่ยก็ไปสู่การพิจารณาของวุฒิสภา
อืม
ตามขั้นตอนนะครับประกาศมาเป็นกฎหมายแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ ตรวจสอบได้อีกนะโดยการฟ้องศาลรัฐธรรมนูญว่าไอ้กฎหมายที่ออกมาหรือแก้ไขหรือไม่แก้ไขเนี่ย
อืม
ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น การทำแบบนี้ผมจึงจึงเห็นว่ามันมัน มันมั่วเอามากๆเลยจนไม่รู้จะใช้ความเป็น กฎหมาย ความเป็น นิติรัฐ
อืม
ความเป็น อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยได้อย่างไร
อืม
มันไม่มีเลยนะฮะ
ครับ
ผิดตั้งแต่เขาเขาไปอ้างมาตรา สี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองอย่างเงี้ย
อืม
แค่คำเขาผิดแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้สิทธิเสรีภาพเขาทำตามหน้าที่
ครับ
ทำตาม การมอบหมายเนี่ย ประชาชน สิบสี่ ล้านคนนี่เขามอบหมายให้คุณไปทำหน้าที่
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจล้นเกิน
อืม
และ ผลกระทบอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกล
อืม
เรียกว่าเป็นเรื่องของสถาบันนิติบัญญัติสสทั้งหมด ถ้ามีวุฒิภาวะในการทำหน้าที่นิติบัญญัติ
อืม
เขาต้องลุกขึ้นมาประท้วงอย่างรุนแรงต่ออำนาจการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
เขาต้องทุบโต๊ะแล้วก็บอกเลยว่าคุณ ไม่สามารถรับอำนาจการผูกพัน
อืม
จากศาลรัฐธรรมนูญได้เพราะว่าเกินไป
อืม
นะครับแล้วกำลังทำให้การทำหน้าที่สสของคุณเนี่ย ทำไม่ได้ นะครับ
ครับ
ก็คือข้อกังวลของคุณ ชัยธวัฒน์ตุลาธนที่พูดแต่ผมว่าแกพูดด้วยความสุภาพบุรุษ
ครับ
แบบหน่อมแนมไปหน่อยอ่ะผมว่ามันต้องพูดกันแรงๆแล้วตรงไปตรงมาเลยนะว่าขณะนี้เนี่ย คุณกำลังทำให้ระบบนิติบัญญัติผิดเพี้ยน
อืม
ทำให้นิติรัฐผิดเพี้ยน ทำให้ อำนาจหน้าที่ของสสผิดเพี้ยน เป็นการ เหยียบย่ำทำลายระบบประชาธิปไตยโดยตรงอย่างนี้รับกันไม่ได้ นะครับ ซึ่งผมเห็นว่าการมาพูดทั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็ประธานยุทธศาสตร์ ของพรรคก้าวไกลผมคิดว่า
แต่
ต้องไปทบทวนใหม่ว่าท่าทีที่ตนเองเสนอแบบนี้มันมันไม่เพียงพอที่จะบอกกับสังคม
อืมครับครับ
ในการปกป้องสถาบันนิติบัญญัติครับ อธิบายให้ฟังอีกทีนะคำว่าล้มล้างการปกครองนี่ก็เป็นปัญหา
อืม
ในแง่กฎหมายเหมือนกันนะครับ
ครับ
คือล้มล้างการปกครองมันต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ
ครับ
ใช่ไหมครับ เช่นประเทศไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจะแบ่งแยกไม่ได้คุณต้องเปลี่ยนเป็นว่าโอ้ต่อไปนี้เราต้องการ ประเทศไทยเป็นสหพันธรัฐแบ่งเป็นภาคต่างๆมีอำนาจการปกครองตนเอง อย่างแท้จริง ถ้าอย่างนั้นอาจจะไปเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐใช่ไหมอันนี้เรียกว่าล้มล้างการปกครอง
อืม
สองเนี่ย คุณทำให้การปกครองประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมันเปลี่ยนแปลงตรงไหน ในการแก้ไขกฎหมาย มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เพราะฉะนั้น มันไปได้ยังไงฮะในทางเหตุผลเนี่ย มันก็ไม่ใช่ การทำหน้าที่สสเนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครองหรือ อย่างเงี้ยคือคือปัญหาตามมามัน มันมันมันวุ่นวายไปหมดนะครับแล้วก็ ต่อไปคุณจะเสนอกฎหมายอะไรที่ไปกระทบกระทั่งกับความมั่นคงของรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปกองทัพ การแก้ไขอำนาจตุลาการเนี่ย วุ่นวายเลยนะครับแล้วผมคิดว่าทำอะไรไม่ได้เลยประเทศไทย
อืม
ถอยหลังลงคลองเลย
อืม
นะครับ
ครับครับ